สวัสดีจ้า
โอ้
ค่ะ ฮ้อนบ่ทางพุ้น
โอ้ย สุดยอด สุดยอด
อู้ย มาฮ้อนคักแท้ละ หือเซียน ทันได้ฮอดสงกรานต์อยู่
จังว่า โอ้ อยู่ก็อยู่ในป้อมแคบๆ อะนะ โอ้ย ฮ้อน
อ้าว ดูแลเจ้าของเด้อ คนป่วยหลายเด้อค่ะ เป็นไข้หวัด เป็นไอ อากาศมันเปลี่ยน ดูแลเจ้าของ
เสียงพัดลมยัง พัดลมตัวยังบ่เย็นอยู่
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาสู้ๆ ล่ะ ว่าเนาะ เลขล่างอย่างเดียวเฮามาแล้วเนาะ
ครับ เลขล่างอย่างเดียว จักสิเป็นจังใด
เอ้า เดินดีคือเก่าล่ะ เฮาก็สู้ต่อนั่นล่ะ สัญจรเฮาก็บ่ย้านดอก ตามสูตรเฮานั่นล่ะ
มันก็ต้องลอง มันออกมาแบบนี้อะ จักสิเข้าบ่เข้าก็ลองเบิ่ง
จ้า แต่ว่าทางเซียนบ่ฝันหยังบ่จ้า
บ่ บ่ทันได้ฝันนะ
แต่ว่าก็เอาตามสูตรเฮานั่นเนาะ เนาะ สู้เขา
ครับ
งวดนี้เลขล่างอย่างเดียวทางเซียนหนองคายในงวดวันที่ 1 มีนาคมจ้า
ก็เลขเด่นก็ได้ตัวเดียวคือเก่าครับ
ได้ตัวเดียวโคโลคือเก่าติ
ครับ
ค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่น
เอา แม่นอยู่ดอก
เด่นไปที่ 9 ตัวเดียว
โอ้ย มามักแท้เนาะ เลข 9 นี่เนาะ วิ่งล่างเนาะ เด่นไปที่ 9 เด้อจ้ะ
ครับ บัดนี้ตัว <coughs> ประกบ
จ้า
ตัวประกบนี่มันสิได้เลขสามแถว แต่ว่าเป็นเลขสองตัว
เลขสามแถวแต่เป็นเลขสองตัว หมายถึงมันเบิ้ลติ
แม่น คือมันสิเบิ้ลก็ได้ หรือจังได เดี๋ยวผมสิบอก เขียนว่าเด่นตัวหนึ่งเด้อ
จ้า
แล้วก็เขียนตัวประกบ
จ้า
ไอ้ 9 แล้วก็ 9
9 แล้วก็
แล้วก็ 8
9 แล้วก็ 8
เออ เฮ็ดมาร์กจุดๆๆ ไว้เพื่อสิเข้าใจ
จ้า
นั่นล่ะ เฮ็ดจังไดก็ได้ เฮ็ดอยู่ในหั่นล่ะ
โอ้ มันได้มาสามตัวนี่ติ มี 9 มี 9 แล้วก็ 8
ก็งวดที่ว่ามันเข้าอัน 90 ก็มันอาจจะได้ 200 เด้
ค่ะ
นะ มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันที่มันหลุดไปเนี่ย มันเป็น 123
จ้า
มันบ่เบิ้ลแบบนี้
ค่ะ
อันงวดที่มันเบิ้ลแบบเนี้ย มันเข้าเห็นปะ
จ้า จะจับคู่ให้ตัวใดจ้า
ก็จับคู่กับ 89
89
แบบนี้ก็ 99 เท่านั้นตัว
99
สองหางงวดเนี่ย
เอ้า จะมาสิมาง่ายแท้ละ หือ 99 นี่ก็มักนำอยู่เด้เนี่ย เลขงามอยู่เด้เนี่ย
มันจับไปใส่บ่ได้ที่สาบานน้ำเบิดเลยเด่น
มันมาจังซี่ ลักษณะมาจังซี่เลย
แม่นมากสุดละ
อุ้ย เลขงาม
งวดที่ เออ งวดที่มันออกกันนั่นมันก็ออก มันก็มาเบิ่นๆ แบบนี้ล่ะ
จ้า มันสามารถกลับหัวได้บ่ค่ะ
บ่เคยเป็น
แต่งวดนั้นให้ 9 มาก็ยังออก 09 เนาะ
แม่น ก็แค่ว่าเฮาสับทับสับบ่ถืกซื่อ
ๆ จ้า โอ้ย เลขน้อยหางอยู่ เฉพาะเลขล่างนี่ ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เลยเนี่ย หาซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ครับ ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นมีสายนอกสายในก็มาจับใส่ตัวเดียวกันก็ได้
จ้า เลข 9 นี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าสัญจรบ่แน่เด้อ 99 นี่ค่ะเซียน
ก็บ่รู้แล้ว ก็สั่งไว้คือกันล่ะ สั่งไว้ทุกงวดล่ะ
99 เนี่ย
ครับ
แสดงว่ามักนำอยู่ เลขติด 9 นี่มักนำอยู่จ้ะ แต่ว่ามันสิซื้อได้บ่ล่ะ ปัก 89 98 มันทุกงวดแท้เด้ เขาโครงการคนละครึ่ง
แม่น มันเป็นเลขที่ว่ากระแสมันมาแฮงอยู่ตลอด
แม่นค่ะ เลขตัวนี้ กระแสมาแฮงอยู่ตลอดเลย มันสิฟ้าวไปหาไว้โลด ฉลากกินแบ่งอะ เพราะว่าคิดว่ามุดขี้ดินแก่นเข้าโครงการคนละครึ่งคักๆ เนี่ย อีหลี
บ่รู้แล้ว บ่รู้แล้ว
อีหลีจ้ะ เห็นอยู่ประจำละเลขตัวเนี่ย
แม่นอยู่ เลขที่หาซื้อยากพร้อม
จ้า แต่ว่าเลข 99 นี่ จังใดก็มีอยู่ดอกเนาะ ไปต่อยไว้ เบิ้ลส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยนั่นดอกเนาะ ซื้อได้อยู่
ก็ลองเบิ่งหามันเข้าคือ จ้า งวดนั้นอีก
แม่นจ้ะ เนาะ งวดนั้นก็จังซี่ล่ะ ปัวป้าป่วงปัง ก็ยังได้ แต่มันหลุดแค่งวดเดียว เพิ่งหลุดงวดนี้ล่ะ งวดหว่างหั้นล่ะเนาะจ้ะ
ครับ
งวดนี้ก็ตามต่อ เป็นเลขเฉพาะล่างมันเล่นง่าย เลขล่างอย่างเดียว จ้า
บน คันเล่นบนน่ะ เล่น 8 อย่างเดียวเลย
มั่นใจมันสิมา
เล่น 8 บ่ต้องไปสนใจไผเลย
จ้า บนนี่จังใดก็มา 8
แม่น
ก็คลิปก่อน
ที่ขีดเส้นใต้หั่นล่ะ ขีดเส้นใต้ให้ล่ะ แม่นล่ำโลด
โอ้ ค่ะ ที่เฮาปล่อยไปแล้วตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นผู้ใดได้เบิ่งน่ะ ชุดอันนั้นชุดบน อันนี้เป็นเลขชุดล่างเด้อจ้ะ ให้พิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวสิให้เปรียบเทียบให้เบิ่งอีกอยู่ดอกค่ะ ชุดบนกับชุดล่างเนาะ สิเขียนกำกับให้เพิ่นเบิ่งพร้อม
ครับ ก็เว้าภาพรวมไปเลย ก็บ่ต้องมาตาม บ่มีโค้ง บ่มีเต็งแล้ว
จ้า บ่มีโค้ง ก็คือแค่ปล่อยชุดบนแล้วก็ชุดล่างแค่นั้นเนาะ
ครับ เบิดแล้ว ถืกก็ถืกเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็ตามสูตรเฮาก็สู้เขาคือเก่าล่ะ สัญจรเฮาก็สู้เอาเนาะ
ครับ ครับ
จ้า ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮา ก็เป็นแค่แนวทางนำเสนอแค่นั้นเนาะ มันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะเซียน
ครับ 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 ถ้าสูตรดีมันก็เดินดีคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นจ้า แม่น แม่น อีหยังกะนั่นล่ะค่ะ เอ้า ตามนั่นล่ะเนาะ บ่รบกวนเวลา ฝากหยังถึงพี่น้องแน่ เอฟซีแน่เซียน
ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ บัดนี้ก็หาเฝ้าระวังละเล่นหยังก็มันก็มีเข้ามีหลุด
จ้า
ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วครับ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมักบนก็เน้นคักๆก็คือ 68 เด้อ 86
จ้า
อันนี้ข้างล่างก็คือ 89 เท่านั้นแหละ ย้ำไปโลด
ค่ะ คือบนนี่เน้น 8 ล่างนี่เน้น 9 แค่นั้นละ
ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว บ่มีแนวสิเว้าอีกแล้วส่ำนั้นล่ะ
จ้า
ฝากส่ำนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะเซียน โชคโชค งวดนี้ก็ได้เฮงปังจ้า
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งจ้ะ อันนี้เป็นเลขชุดล่างเด้อค่ะ ชุดล่างวิ่งเด่น 9 แต่ว่าสามตัวเด่นมี 9 แล้วก็มี 9 แล้วก็มี 8 จ้ะ เพิ่นจับคู่ให้กับ 89 กับ 99 แค่นั้นจ้ะ อันนี้เป็นเลขชุดล่างเด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งชุดบนจ้ะ เพิ่นเน้นให้ตัวใดเนาะ สำหรับชุดบนในงวดวันที่ 1 มีนาคม 67 จ้ะ ชุดบนทางเซียนหนองคายเพิ่นให้มาเด้อค่ะ เลขในตารางมี 5 มี 6 มี 7 จ้ะ แถวด้านบน แถวด้านล่างมี 8 มี 9 มี 1 วิ่ง 8 รอง 1 เด้อจ้ะ สำหรับเลขบน จับคู่ให้มี 87 89 86 51 17 18 จ้า สำหรับเลข 3 ตัว 518 แล้วก็ 589 เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เปรียบเทียบเลขงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งจ้ะ งวดเก่าก็เข้าไปที่เลขวิ่งสำหรับชุดบนเนาะ ฟันไปกะที่ 3 จ้า กะพิจารณาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขบนนี่ให้เน้น 86 เด้อค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งถึงเลขบนถึงเลขล่าง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ เพราะแยกบนแยกล่างจ้ะ เอาคลิปนี้พี่น้องแฟนช่อง FC ได้ยินได้ฟังก็ขอให้โชคหมานนำกันสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า